สงสัยกันไหมคะ เวลาที่เราเปิดกล่องพัสดุหรือว่ามีกล่องเข้าบ้านเนี่ย น้องแมวจะเดินเข้ามาหากล่องเป็นอย่างแรกเลย ทั้งๆที่ของเล่นเนี่ยเราก็ซื้อนะ แต่ไม่เล่นเล่นกล่อง วันนี้หมอจะมาบอกความในใจของแมวค่ะ ว่าทำไมเห็นกล่องแล้วหักห้ามใจตัวเองไม่ได้ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าแมวเนี่ยเป็นสัตว์นักล่าที่ชอบซุ่มโจมตีในสถานที่ปิด หรือว่ามีทางเข้าทางออกทางเดียวเนาะเพื่อความปลอดภัยว่าจะไม่มีศัตรูมาด้านหลังหรือด้านข้าง เขาจึงรู้สึกปลอดภัยค่ะ ที่จะอยู่ในกล่อง เหตุผลข้อที่สองที่แมวชอบกล่องกระดาษนะคะ ก็เพราะว่ากล่องกระดาษมันอุ่น เป็นพื้นที่แคบๆที่ทำให้เขานอนขดตัวได้อย่างสบาย เหตุผลข้อที่สามเนี่ยเขาบอกกันว่าก็แมวเนี่ยอยากรู้อยากเห็นตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าคุณจะซื้ออะไรมาจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตามเนี่ยเขาก็จะสนใจอยู่ดีว่าของชิ้นนั้นมันคืออะไรแล้วมันกลิ่นเป็นยังไง แล้วก็จะเอาตัวไปถูไถ เหตุผลข้อที่สี่ที่แมวชอบกล่องนะคะ ก็เพราะว่ากล่องเนี่ยช่วยให้แมวปรับตัวได้ดีมากขึ้นในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะคะ จากงานวิจัยเนี่ยเขาทำการศึกษาในแมวสองกลุ่มที่ถูกย้ายเข้าไปเลี้ยงในสถานที่พักพิงนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยคือแมวที่ย้ายมาอยู่และให้กล่องไว้ด้วย กลุ่มที่สองเนี่ยไม่ได้ให้กล่องไว้ให้แมวเล่นเนาะเขาพบว่าแมวกลุ่มแรกที่มีกล่องเนี่ยสามารถปรับตัวเข้าสู่สภาพแวดล้อมใหม่ๆได้ดีกว่า ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเหตุผลข้อที่ห้าที่แมวถูกใจกล่องนะคะ ก็เพราะว่าพื้นผิวของมันเนี่ยเป็นสัมผัสที่แข็งเป็นลอนนะคะ เหมาะสมกับการกัดการเกาแมวก็เลยชอบกัดแทะกล่องนะคะ ฟังแบบนี้แล้วหลายๆคนคงอยากขายคอนโดแมวที่มีอยู่ที่บ้านเลยใช่ไหมคะ แล้วซื้อกล่องให้แทน และนอกจากนั้นนะคะไอ้เจ้ากล่องเนี่ยไม่ใช่แค่แมวบ้านนะคะ ที่ชอบแมวพันธุ์ต่างๆ ไม่ว่าจะแพงแค่ไหนเนี่ยก็ชอบกล่องราคาแค่ห้าบาทสิบบาทนี่แหละค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ